ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 436 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันตนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถ10งดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขียธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนเพื่อกำจัดอาสวะให้สิ้นไป เรากำลังศึกษาอยู่ในสัพพาสวะสังวรสูตรในข้อ 7 อาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการภาวนา นั้นก็คือปรุงแต่งโพชฌงค์7ให้บริบูรณ์เพื่อก้าวไปสู่อริยมรรคมีองค์8ค่ะและเชื่อมความมาจนถึงเรื่องของท่านสุเมธาเถรีและเชื่อมต่อมาจนถึงอาสีวิสสูตรนะคะซึ่งได้ศึกษามาจนถึงข้อ 316 อันพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าแม้บัณฑิตผู้ฉลาดมีปัญญาใคร่ครวญอายตนะภายในหกนั้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะปรากฏว่าเป็นของว่างเปล่าศูนย์ทั้งนั้นซึ่งก็ได้สาธยายกันไปแล้วว่าว่างเปล่าจากความเที่ยงว่างเปล่าจากความสุขว่างเปล่าจากความงามและว่างเปล่าจากความเป็นอัตตาตัวตน คำว่าโจรผู้ฆ่าชาวบ้านนั้น เป็นชื่อแห่งอายตนะภายนอกหก ตาย่อมเดือดร้อนเพราะรูปที่เป็นที่พอใจและไม่พอใจ หูย่อมเดือดร้อนเพราะเสียงเป็นที่พอใจและไม่พอใจ จมูกย่อมเดือดร้อนเพราะกลิ่นเป็นที่พอใจและไม่พอใจ ลิ้นย่อมเดือดร้อนเพราะรสเป็นที่พอใจและไม่พอใจกายย่อมเดือดร้อนเพราะโผฏฐัพพะเป็นที่พอใจและไม่พอใจ ใจย่อมเดือดร้อนเพราะธรรมารมณ์เป็นที่พอใจและไม่พอใจคำว่าห้วงน้ำใหญ่นั้นเป็นชื่อแห่งโอคะทั้งสี่คือกาโมคะภโวคะทิฏโถคะอวิชโชคะคำว่าฝั่งข้างนี้อันเป็นที่น่ารังเกียจมีภัยอันตรายนั้นเป็นชื่อแห่งร่างกายของตนคำว่าฝั่งข้างโน้นเป็นที่เกษมปลอดภัยนั้นเป็นชื่อแห่งนิพพานคำว่าแผ่นั้นเป็นชื่อแห่งอริยมรรคมีองค์8ประการคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ คำว่าพยายามข้ามไปด้วยมือและเท้าเป็นชื่อแห่งวิริยาลัมภะคำว่าข้ามฟากถึงฝั่งโน้นแล้วขึ้นบกไปเป็นพราหมณ์เป็นชื่อแห่งพระอรหันต์ จบอาสีวิสสูตรที่1 ซึ่งในขณะนี้ก็มาถึงอายตนะภายนอก เราก็คุ้นชินแล้วนะคะ ตาก็กระทบสี หูกระทบเสียงเป็นต้น เมื่อกระทบกัน วิญญาณจึงเกิดขึ้น ความประชุมแห่งธรรมะสามประการเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงเกิดภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชรามรณะ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสและอุปายาส ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ กระแสแห่งธรรมะที่ไหลไปในทวารทั้งหกนั้น เมื่อศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ตรัสไว้ว่า รูปย่อมอาศัยปัจจัยในการเกิด ไม่ว่าจะเป็นสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ต่างๆ ซึ่งธรรมารมณ์นั้นเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม ต่างก็อาศัยปัจจัยทั้งสิ้นนะคะ ธรรมะเหล่าใดก็ตามที่เป็นสังคตธาตุ คือธรรมะทั้งหลายเหล่านั้น อันประกอบด้วยรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ทั้งที่มีแล้วในอดีตจักมีในอนาคตและในปัจจุบันนั้น ย่อมเกิดขึ้นโดยเหตุปัจจัย ซึ่งแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเป็นรูปเราก็พอจะตอบได้ว่าปัจจัยก็ไม่เกินสี่ใช่ไหมคะ คือกรรม จิต อุตุ อาหาร ถ้าเป็นนามธรรมก็อาศัยอะไรบ้างล่ะ ก็อาศัยทวารทั้งหกนั่นล่ะค่ะ และทวารเหล่านั้นย่อมเป็นทวารที่ผ่องใส คือพร้อมที่จะรับกระทบในอารมณ์นั้นๆค่ะ เมื่อรับกระทบอารมณ์แล้ว วิญญาณที่เกิดขึ้น ย่อมเกิดจากการมนสิการด้วย ย่อมเกิดจากปกตูปนิสยปัจจัยในแต่ละทวารนะคะ เช่นทางตาก็ต้องมีแสง ทางหูก็ต้องอาศัยช่องว่างในการให้เสียงผ่านไปสู่โสตประสาท ทางจมูกก็ต้องมีลมลำเพยพัดกลิ่นมา ทางลิ้นก็ต้องมีน้ำเป็นตัวเชื่อมระหว่าง รสต่างๆที่มากระทบกับชิวหาประสาท ทางกายก็ต้องมีธาตุดินเป็นที่ตั้งของรูปนั้นๆ เพื่อรับกระทบดินไฟ ลมนั่นเองนะคะที่มากระทบกายประสาทสิ่งเหล่านี้ค่ะอย่างน้อยเห็นไหมคะว่าในทางนามธรรมนั้นเนี่ยถ้าเรากล่าวโดยกว้างก็จะมีทั้งวัตถุอารมณ์มนสิการและปกตูปนิสยปัจจัยถ้ากล่าวละเอียดลงไปอีกก็คือนามธรรมที่ประกอบกับจิตเหล่านั้นคือเจตสิกที่มาประกอบในจิตแต่ละดวงแต่ละดวงอย่างน้อยสุดจะต้องประกอบด้วยนามธรรมคือ เจตสิก7ดวงคืออะไรบ้างนี้คือสิ่งที่เรานั้นควรน้อมมนสิการว่า ขณะนี้ไม่มีเราเพราะอะไรเพราะการหมุนไปของนามธรรมนั้นอาศัยปัจจัยทั้งสิ้นนะคะนามธรรมที่ประกอบกับจิตอันเป็นเจตสิก7ดวงนั้นเป็นอย่างน้อยที่สุดคืออะไรต้องหมั่นใส่ใจมนสิการบ่อยๆนะคะเพื่อจะได้เห็นชัดตามความเป็นจริงดังที่กล่าวแล้วว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาตัวตนของเราและแม้อดีตจักมีในอนาคตรวมถึงปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ เบื่อหน่ายบ้างแล้วยังเพราะผ่านมายาวนานเหลือเกินอันหาเบื้องต้นที่กำหนดรู้ไม่ได้หากไม่ฝึกฝนให้เห็นทุกโทษของธรรมะที่มีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถเกิดได้เองและปัจจัยเหล่านั้นก็แปรปรวนหลากหลายวิจิตรเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นไปในเรื่องของกรรมจิตอุตุอาหารเป็นปัจจัยแห่งรูปส่วนในเรื่องของนามธรรมก็อาศัยปัจจัยทั้งรูปธรรมและนามธรรมร่วมด้วยใช่ไหมคะวิญญาณนั้นจะต้องอาศัยอวิชชาตัณหากรรมและปัจจัยใกล้ที่สุดก็คือนามรูปนามในที่นี้ก็คือเจตสิกที่ประกอบดังที่กล่าวแล้วว่าอย่างต่ำสุดต้องมี7คือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์และมนสิการวิญญาณจึงจะเกิดขึ้นได้ ในธรรมะทั้งหมดเหล่านี้นั้นย่อมมีรูปที่เป็นที่เกิดแห่งจิตเหล่านั้นรูปที่เป็นที่เกิดก็คืออายตนะภายในดังที่กล่าวแล้วคือตาหูเป็นต้นซึ่งรูปที่เป็นที่เกิดเหล่านี้นั้นต้องดีอยู่นะคะนั้นหมายถึงว่าการที่จะเห็นได้จักขุประสาทก็ต้องดีพร้อมที่จะรับแสงได้โสตประสาทก็ต้องดีพอที่จะรับเสียงได้ อย่างเช่นผู้เข้าสู่วัยชรา เราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าโสตประสาทที่เสื่อมไปนั้น บางทีเราพูดเบาๆท่านก็จะฮึอะไรนะ หรือเมื่อพูดเสียงดังแล้ว ท่านก็ยังได้ยินไม่ชัดก็ตีความหมายไปหลากหลายค่ะ นี้เราจะเห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าความว่างของอายตนะภายในมันเป็นอย่างนี้ มันไม่เที่ยง มันมีแต่ความแปรปรวน มันทนอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้ จึงกล่าวว่ามันเป็นทุกข์ และธรรมะเหล่านี้ไม่มีอะไรบงการได้เลย เกิดตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น จึงเป็นอนัตตาไร้สาระไร้แก่นสารค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ อายตนะภายในจึงเป็นของว่าง ส่วนอายตนะภายนอกคือสีที่มากระทบนั้น เราไม่เคยมนสิการเป็นสีค่ะ มนสิการว่าเป็นคนนั้นคนนี้ เป็นน้องหมาน้องแมว เป็นเสื้อ เป็นรถ เป็นลูก เป็นหลาน เป็นสามีภรรยา ด้วยความที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของกระแสแห่งธรรมะ ว่าแท้ที่จริงแล้วที่เห็นเป็นนู่นนี่นั้นไม่ใช่คนสัตว์ใดๆจริงๆเลย แต่เป็นวิถีจิตที่เกิดเชื่อมต่อจากปัญจทวาร และเป็นไปมากมายหลายร้อยหลายหมื่นหลายแสนวิถี เราจึงเห็นเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ยินเสียงและแปลความหมายได้ทันทีด้วยความคุ้นชินด้วยการเรียนรู้มาเก่าก่อน ว่าถ้าเสียงอย่างนี้แล้ว สัญญาที่ได้รู้มาเก่าก่อนก็จดจำเอาไว้ ว่ามีความหมายอย่างนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสัญญาวิปลาสใช่ไหมคะ วิปลาสว่าเที่ยง วิปลาสว่าสุข วิปลาสว่างาม วิปลาสว่าเป็นอัตตาตัวตน จึงเป็นที่ตั้งของวัฏทุกข์ค่ะ พระบรมศาสดาจึงทรงตรัสสติปัฏฐานสี่เพื่อละวิปลาสทั้งสี่ พิจารณากายโดยความเป็นอสุภะเพื่อให้รู้ความจริงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่งามเลย และเมื่อหมั่นพิจารณาบ่อยๆเนืองๆจนเข้าใจชัดเจนก็จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดออกจากกามได้โดยไม่ยาก เราทั้งหลายนั้นติดข้องในกามคุณ เพราะไม่รู้ความจริงว่ากายนี้เป็นอสุภะ เห็นจิตโดยความเป็นของคิดว่าเที่ยง แต่แท้ที่จริงแล้ว จิตนั้นเกิดดับรวดเร็วมากเหลือเกิน ชั่วลัดนิ้วมือยิ่งกว่าแสนโกฏขณะ จึงเป็นเรื่องที่ว่าเราเมื่อไม่ศึกษาพระสัทธรรมแล้ว จะไม่สามารถรู้ได้เลยว่านั้นที่เราเห็นเป็นคนนั้นคนนี้ เราตีความหมายต่างๆได้นั้น เพราะจิตนั้นเกิดดับรวดเร็วเหลือเกินนะคะ จิตเห็นต่อด้วยมโนทวารอีกหลายพันหลายหมื่นวิถี จึงจะรู้ความจริงว่าเห็นอะไรในบัญญัติธรรมเหล่านั้น ในการได้ยินแต่ละครั้งก็เช่นกัน ต่อทางมโนทวารอีกหลายพันหลายหมื่น จึงจะตีความหมายออกมา ดังที่เราฟังธรรมในขณะนี้ ไม่ใช่ฟังแล้วรู้ด้วยวิถีจิตทางปัญจทวารนะคะ แต่การรู้ความหมายที่ถูกต้องชัดเจนเหล่านั้น ก็ต้องรู้ทางมโนทวารวิถี ซึ่งก็เป็นอีกหลายพันหลายหมื่นวิถี แต่เพราะอะไรก็ต้องขอย้ำว่า ก็เพราะเหตุแห่งความรวดเร็วของจิตนั่นเอง หากไม่มีการศึกษาพระสัทธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส พระธรรมอันประเสริฐละเอียดลุ่มลึกเหล่านี้ไว้แล้ว เราก็คงไม่มีวันที่จะพ้น จากทุกข์ในวัฏฏะได้ ด้วยการยึดมั่นว่านั่นเรา นั่นของเรา นั่นอัตตาตัวตนของเรา ตาของเรา หูของเรา จมูกของเรา กายเหล่านั้นเป็นของเรา ความคิดนึกต่างๆ ที่คิดตามความพึงพอใจ ที่ไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนั้น เป็นความคิดของเราเลิศเหลือเกิน อย่างนั้นอย่างนี้ จึงเป็นปัจจัยแห่งทุกขอริยสัจที่หมุนแล้วหมุนเล่า เพราะเจ้าสมุทัยอริยสัจนั้นเข้ามาพึงพอใจในความคิดบ้าง ในรูปธรรมต่างๆ ทั้งที่เป็นอายตนะภายในและอายตนะภายนอก เหล่านี้จึงเป็นเรื่องของผู้มีบุญอย่างยิ่งยวดนะคะ ที่จะได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมปฏิบัติตาม โดยตั้งไว้ในอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา เดินตามอริยมรรคมีองค์8 อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิที่รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นี้ขันธ์ห้า อายตนะ12 ธาตุ18 ที่มีแล้วในอดีต จักมีในอนาคต และที่เป็นไปทั้งอดีตและอนาคต นี้ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับจะเกิดขึ้นได้อย่างไร หากไม่มีการเรียนรู้ทำความเข้าใจพระธรรมคำสอน อันพระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ตรัสไว้ไพเราะในเบื้องต้นด้วยอธิศีลไพเราะในท่ามกลางด้วยอธิจิตและไพเราะในที่สุดด้วยอธิปัญญาค่ะ ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเพื่อเข้าถึงการข้ามโอคะ 4 ประการที่เป็นห้วงน้ำใหญ่ คือกามโมคะภโวคะทิฏโถคะและอวิชโชคะได้โดยง่ายโดยสิ้นเชิงในการปัจจุบันค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ